แบบรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือน และประเมินเพื่อคงวิทยฐานะในตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ครั้งที่ 2 1 ตุลาคม 2567 ของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสาย ตำบลท่าสาย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ผู้รับการประเมิน นายเดชา ประชุม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าสาย โรงเรียนบ้านท่าสาย จัดการศึกษาสองระดับคือ ระดับปฐมวัยและประถมศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 205 คน โรงเรียนมีเป้าหมายจัดการเรียนการสอน โดยสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ควบคุม กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ คุณภาพตามมาตรฐาน ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันศึกษาและกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าประสงค์ พันธกิจ ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องและเหมาะสม นิเทศ กำกับติดตาม ประเมินการใช้หลักสูตร เพื่อนำข้อบกพร่องมาปรับปรุง พัฒนาให้เหมาะสมมีประสิทธิภาพ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC การกำกับนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการนำสู่นวัตกรรมและเทคโนโลยีของการศึกษา ให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะการแก้ไขปัญหา รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยให้มีระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา วิเคราะห์ปัญหาแนวทางการพัฒนา โดยให้ครูนำมา PLC ร่วมกัน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน บริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิเคราะห์ศึกษาปัญหาผู้เรียนเป็นรายบุคคล หาแนวทางในการช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุน สร้างอาชีพให้มีรายได้ โดยใช้กิจกรรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ฝึกทักษะอาชีพ ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 มีการกำหนดเป้าหมาย นโยบายกลยุทธ์ เป็นเครื่องมือและนวัตกรรมการบริหาร ผู้บริหาร คณะครู กรรมการสถานศึกษา ร่วมกันวิเคราะห์ SWOT และวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยเน้นการมีส่วนร่วม 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา สร้างนวัตกรรมการบริหารโดยยึดแนวคิดวงจร บริหารงานคุณภาพแบบ PDCA นักเรียนได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล และสถานศึกษามีคุณภาพโดยใช้นวัตกรรมท่าสายไซออโมเดล เป้าหมายการยกระดับคุณภาพคือ นักเรียนมีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ การบริหารจัดการมีคุณภาพ และชุมชนมีส่วนร่วมอย่างมีคุณภาพ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ผู้บริหาร ครู ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากร ระดมความคิด ความร่วมมือในการพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกัน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมอบรม ศึกษาดูงาน พัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาวิชาชีพ ส่งเสริมครูและบุคลากรในโรงเรียนให้ได้พัฒนาตนเอง นำความรู้ทักษะที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการ เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ให้ผู้เรียน ครู สถานศึกษา และการบริหารจัดการมีคุณภาพ ประเด็นท้าทายประเด็นที่ 2 ในด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารตลอดรวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันวางแผนพัฒนาคุณภาพของการศึกษาในด้านวิชาการดังนี้ 1. ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านท่าสายมีผลการพัฒนาด้านการอ่าน มีนักเรียนที่มีผลการสอบด้านการอ่านคะแนนเต็ม 100 คะแนนจำนวน 2 คน ได้แก่ เด็กชายสุรพลบุญตัน และเด็กหญิงสุภัตตาแก้วดี 2. จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่เรียนรู้ช้า และมีความบกพร่องในการเรียนรู้ 3. จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม ติวเข้มเพื่อเตรียมความพร้อมในการทดสอบ NT O-NET และด้านความสามารถในการอ่าน RT 4. ดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนของผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นทั้งในระดับเขตและระดับประเทศ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าสาย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดอยู่ในข่ายโรงเรียนควบคุม ยุบรวม ตามนโยบายโรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันวางแผนยกระดับคุณภาพโรงเรียนให้ดีขึ้น โดยมีเป้าหมายคือ ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานในเขตบริการกลับเข้ามาเรียน โรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน ร่วมกันวางแผนพัฒนาคุณภาพ ระดมทรัพยากรเงินทุน ที่จะใช้ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้ร่มรื่น สวยงาม เอื้อเฟื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โรงเรียนและชุมชนมีเป้าหมาย เพื่อยกระดับคุณภาพ เพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพอยู่คู่กับชุมชนต่อไป องค์ประกอบที่ 3 ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความเคารพและยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ มีความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ มีจิตสำนึกของความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ปฏิบัติในการทำงาน มุ่งผลสัมฤทธิ์ ยึดหลักธรรมาภิบาลในการประพฤติปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ใช้ความรู้ความสามารถพัฒนางานให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและต่อส่วนรวม มีเป้าหมายมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดเป้าหมายคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ นำหลักธรรมาภิบาลเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ สร้างความเสมอภาคและเป็นธรรมในองค์กร ประพฤติปฏิบัติตนตามแนวทางความเป็นข้าราชการที่ดี มีความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เคารพ ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ยึดถือและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามระเบียบกฎหมาย ประพฤติตนมีวินัยและรักษาวินัย เป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่